สวัสดีค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะพี่น้อง หลังจากไปงานศพญาติได้2 วัน Yaisom ก็ฟ้าวมาอยู่สวนคือเก่าค่ะ ต้นเชอรี่หวานค่ะพี่น้อง เพิ่นได้รับน้ำฝนหน่วยก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีก ติดดอกออกผลตลอดปีเลยค่ะพี่น้องเรื่อยๆเลย เป็นตลอดปีเลย หน่วยใหญ่ๆ ได้พันธุ์มาจากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เป็นไม้กึ่งเถา ต้นเขาสิอ่อนเนาะ เวลารับน้ำฝนตรงนี้ <laughs> ตอนนี้นะพี่น้องเป็นทรงพุ่มไปเบิดแหละ ถ้ามีไม้เนาะมาปักหลักอะมัด ให้เขาเป็นที่ยึดพิงนี่ก็อาจสิดีอะค่ะ อันนี้เดี่ยวเลยนะ ได้กินตลอดปีค่ะพี่น้อง เชอรี่หวาน สวนลิ้นจี่พี่น้อง หลังจากแทงยอดใหม่เนาะ แตกยอดออกใหม่นี่ก็โอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มสิแก่แล้วค่ะ ปีนี้งามต้นงามใบ บ่ได้กินหน่วยกินหมาก <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนมากเนาะค่ะพี่น้องทั่วไทยนั่นแหละ รู้สึกว่าแมงพี่น้องแมงขนุนสีเทาๆนะ เขาสิกินตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าบ่ได้ช่วงนี้เนาะ เฮาบ่ได้บำรุงบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ ปล่อยแบบนี้ปล่อยธรรมชาติ แมงขนุนตัวเทาๆนะ เลาะมาหาหมากนัดค่ะพี่น้อง หญ้าก็เกิดเนาะ ฝนตกมาหญ้าก็เกิด โอ้ย เมื่อย เลาะมาดูหมากนัดสับปะรดพี่น้อง นี่กำลังจะสุกแล้ว บ่ได้ว่ากำลังสิสุกเลย เริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นบางต้นบางหน่วยเนาะ หมากนัด มาเด้อ ไผสิเอาหมากนัดไปกินกะ นี่ สับปะรดปัตตาเวีย หมากนัดนี่กะ กินแล้วก็รู้สึกระบบขับถ่ายดีคือกันค่ะ นี่ Yaisom ก็กิน ชอบกินเหมือนกัน ถึงได้ปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกไว้กินนะพี่น้อง ปลูกไว้กินเอง บ่ได้ซื้อค่ะ ปลูกหลายก็บ่ได้ หญ้าเยอะ บ่แม่นหยัง คนดูแลนี่บ่สู้ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะพี่น้อง ลกถอนเอา เวลาฝนตกริน อากาศเย็นๆนี่ก็ไปละ ถ้าแดดนี่บ่สู้เนาะค่ะ ใครจะเอามาเอาเด้อ หมากนัดกับ Yaisom นี่ พันธุ์ปัตตาเวีย เดี๋ยว Yaisom ยังสิหักเอาทีหลังค่ะ บางหน่วยก็น้อยเนาะ น้อยคะล่อข้อแค่คะล่อนค่อนแค้นนี่ ก็บ่ห่อบ่มัดเอาค่ะ ปล่อยเลยแบบนี้ ส่วนต้นเงาะก็เริ่มสุกเรื่อยๆแหละ กินได้แล้วค่ะ Yaisom ก็กินเรื่อยๆเนาะ ช่วงต่ำๆนะ ยื้อกินหั้นนะ เฮาเด็ดกินเลยแบบนี้ เก็บกินเลย บ่ต้องใช้ไม้สอยแบบนี้ รสชาติก็พอใช้ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้บำรุงปุ๋ยเต็มที่หั้นนะ เขาใช้ปุ๋ยสูตรนักท้ายเนาะ เขาเอิ้นปุ๋ยหวาน แต่ Yaisom ไม่ค่อยได้ใส่นะ ใส่ประมาณแค่กิโลเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ย ส่ำนี้เนาะ สิให้หวานได้ เขาใส่เดือนละครั้งแบบนี้ ตูพัดใส่ส่ำนั้น เนื้อค่ะ พอใช้ได้ค่ะ รสชาติก็พอใช้ได้ ไม่หวานจัด ส่วนละมุดกำลังติดดอกรอบที่สองค่ะ รอบแรกก็หล่นเบิดเนาะพี่น้อง อุตส่าห์ว่าเราอันนั้นอาจสิเป็นดอกพางเนาะ เพิ่นว่า ดอกแรกหล่น รอบสองนี่ไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือเปล่า อาจสิติดเนาะ ก็รอลุ้นนำกัน เพราะว่าหน้าฝนแล้วค่ะ อยู่ไสก็คือสิตกทั่วไทยเลยแหละเนาะพี่น้อง ฝนน่ะ ชุ่มฉ่ำไปทั่วแล้ว รังมดแดงก็อยู่นี่บ่ได้มีไข่ละค่ะ มีแต่แม่ เต็มเลย สวนมะพร้าวในหน้าฝนพี่น้อง ก็พอสดชื่นขึ้นกว่าเก่า ตอนนั้นเนาะ สลบสลาย ใบเขากำลังฟื้นค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ